เขาไม่เชื่อข่าวลือข่าวลวง
ในช่วงปีนี้มีข่าวลือและข่าวปลอมเกี่ยวกับสถาบันเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งสถาบันเองก็ดำรงไว้ซึ่งอุเบกขาหรือความวางเฉย ไม่ได้โต้ตอบใดๆทั้งสิ้น เมื่อเวลาผ่านไปเราจึงได้เห็นเองว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราได้รวบรวม ห้า ข่าวลือเกี่ยวกับสถาบันไว้ พร้อมข้อเท็จจริงที่รอการรับรู้จากท่านผู้ชมเองค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะมารับชมคลิปนี้พร้อมกันนะคะ ข่าวลือเรื่องที่หนึ่ง เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีตั้งครรภ์ โดยข่าวลือนี้นะคะมีขึ้นในช่วงวันเกิดเจ้าคุณพระ ในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาค่ะ โดยในวันเกิดของเจ้าคุณพระนะคะ หลายคนก็เห็นว่าผ้านุ่งที่เจ้าคุณพระสวมใส่นั้น จะมีแสงเงาตกกระทบผ้านุ่งตรงท้องน้อยค่ะ ก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าตั้งครรภ์นะคะ ทำไมถึงมีข่าวนี้คะ ก็เพราะว่ามีติ่งเจ้าคุณพระหลายคนนะคะ อยากให้เป็นเช่นนั้น การประสูติพระโอรสและพระธิดาน้อยๆ จะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตเจ้าคุณพระได้อีกมากมายเลยค่ะ แต่ถ้าหากว่าข่าวนี้เกิดขึ้นจริง คงต้องใช้วิทยาการทางการแพทย์เข้ามาช่วยนะคะ เพราะตอนนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระชนมพรรษา หกสิบเก้า พรรษา และเจ้าคุณพระมีอายุ สามสิบหก ปีในปีนี้ค่ะ ซึ่งนั่นหมายความว่าอายุที่ต่างกันถึง สามสิบสาม ปีนั้นอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการมีพระโอรสและพระธิดาน้อยๆ แต่ข่าวลือก็คือข่าวลือค่ะ เพราะจากพระราชกิจล่าสุดในวันมหิดล เจ้าคุณพระยังคงมีรูปร่างที่สะอดสะอง สง่างามและอ่อนช้อย ข่าวลือเรื่องที่หนึ่งจึงไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดค่ะ ข่าวลือเรื่องที่สอง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วนะคะ ก็มี YouTube ช่องหนึ่งที่เผยแพร่คลิปงานแต่งงานในอดีตของนางสาวสุธิดา นุ้ย กับนายปริวัติ นักธุรกิจร้อยล้าน พศสองห้าสี่สาม ซึ่งเมื่อเข้าไปดูแล้วนะคะ ดูยังไงก็ไม่ใช่สมเด็จพระนางเจ้าแน่นอนค่ะ เป็นไปได้นะคะว่าเจ้าสาวอาจจะมีชื่อเล่นและชื่อจริงที่เหมือนกับสมเด็จพระนางเจ้า ก็เลยถือโอกาสนี้ผลิตคลิปเพื่อทำให้คนเข้าใจผิดและเรียกยอดวิวได้ค่ะ โดยในเรื่องนี้นะคะ แอดมินเพจ We Love เอช เอ็ม Queen ก็ได้เขียนโพสต์แจ้งให้ทุกคนทราบว่า จากการที่มีคนเผยแพร่คลิปต่างๆ เหล่านี้ที่มีการแอบอ้างว่าบุคคลในภาพนะคะ คือพระราชินี และเป็นเรื่องราวของพระราชินี ขอแจ้งว่าทั้งหมดเป็นข่าวปลอม หรือ Fake News ที่กระบวนการล้มเจ้า และผู้ไม่ประสงค์ดีต่อพระราชินีและสถาบันได้ทำขึ้นมา บุคคลในภาพไม่ใช่พระราชินีและไม่มีเรื่องราวใดๆ ที่เกี่ยวกับพระราชินีค่ะ ข่าวลือเรื่องที่สาม การสถาปนาเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เป็นพระวรราชเทวี นับตั้งแต่ที่เจ้าคุณพระเป็นผู้พ้นอาญาและไม่มีมลทินมัวหมอง และได้ออกไปพบปะเยี่ยมเยียนประชาชน ทั้งงานบุญงานราษฎร์งานหลวงต่างๆ ก็ได้มีผู้คนแห่แหนห้อมล้อม เพราะต่างก็ประทับใจในความเข้าถึงง่าย และอัธยาศัยไมตรีของเจ้าคุณพระ จนมีคนปั่นข่าวค่ะว่าในวันเกิดของเจ้าคุณพระท่านจะได้รับการสถาปนาเป็นพระวรราชเทวี ซึ่งถ้ามีพระยศเป็นพระนางเจ้าพระวรราชเทวีนะคะ นั่นเท่ากับว่าท่านจะมีตำแหน่งค่ะเป็นพระมเหสีลำดับที่สอง และจะต้องใช้คำราชาศัพท์ด้วยค่ะ เพราะในปัจจุบันนี้นะคะ ตำแหน่งเจ้าคุณพระนั้นยังไม่ใช่พระมเหสี แต่เป็นพระสนมเอกที่ไม่ต้องมีคำราชาศัพท์แต่อย่างใด แต่เมื่อเวลาผ่านไปค่ะหลังวันเกิดของท่านก็ยังไม่ได้รับการสถาปนา จนมาถึงวันวาเลนไทน์และผ่านวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ หกสิบเก้า พรรษาของรัชกาลที่สิบมาแล้ว ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา ก็ยังไม่มีการสถาปนาแต่อย่างใด เราเพียงแต่เห็นข่าวว่าพระองค์และเจ้าคุณพระมักจะมีการสวดมนต์ทำสมาธิแบบส่วนพระองค์เท่านั้น และที่ได้ใจประชาชนนะคะ ก็คือการเผยแพร่ภาพที่พระองค์ทรงขับรถยนต์ด้วยพระองค์เอง โดยมีเจ้าคุณพระนั่งคู่ที่เบาะหน้า เท่านี้ติ่งเจ้าคุณพระก็ฟินไป หลายวันค่ะ ข่าวลือเรื่องที่สี่ รัชกาลที่สิบ ทรงประชวรจนถึงข่าวการสวรรคต และพระองค์ที่ทรงออกพระราชกิจต่างๆ คือพระองค์ปลอม ข่าวนี้เกิดขึ้นในช่วงหลังโควิดค่ะ ที่พระองค์ทรงห่างหายจากพระราชกิจมานานหลายเดือน ในขณะที่ประชาชนนอกพระราชวังนั้น ต้องการกำลังใจจากพระมหากษัตริย์ ผู้ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของราษฎร ประชาชนได้เห็นเพียงพระราชสารที่ทรงแสดงความเสียพระทัยแก่เหตุการณ์ต่างๆในต่างประเทศ แม้ว่าพระองค์จะทรงงานแบบปิดทองหลังพระ ดังที่ผู้ส่งสารต่างๆได้นำเสนอออกสู่สาธารณะ แต่ก็ยังไม่วายที่จะเกิดข่าวลือว่าพระองค์ทรงประชวรหนัก จนถึงขั้นสวรรคต เมื่อข่าวลือนี้ออกมาค่ะ นักข่าวสายทหารจึงต้องออกมาแก้ข่าวโดยที่บอกว่าพระองค์และสมเด็จพระนางเจ้าทรงมีพระวรกายที่แข็งแรง ทรงกีฬาต่างๆอยู่อย่างสม่ำเสมอเมื่อว่างเว้นจากพระราชกิจในพระราชวัง ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีการแก้ข่าวนี้ออกมานะคะ แต่ก็ยังไม่สามารถทำให้ข่าวลือนี้สงบลงไปได้ เพราะพระองค์ยังไม่ทรงออกข่าวในพระราชสำนัก จนเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ที่ทรงเสด็จออกพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้า ก็ยังคงมีข่าวลือว่าเป็นพระองค์ปลอม เพราะส่วนสูงของพระองค์ และเพราะพระองค์ทรงอวบขึ้นนะคะ จนนักสืบออนไลน์ต้องไปวงจับผิด พระวรกายตามจุดต่างๆ แต่แล้วพระราชกิจในวันมหิดลที่ผ่านมานะคะ พระองค์ก็ทรงทำให้เห็นชัดแจ้งแล้วว่า ทรงเป็นพระองค์จริงที่พระวรกายยังทรงแข็งแรงและทรงคล่องแคล่วค่ะ
ช่องวังหลวง
ข่าวลือเรื่องที่ห้า ท่านผู้หญิงศรีรัตน์จะกลับมาในฐานะของพระมารดา ถึงแม้ว่าท่านผู้หญิงศรีรัตน์จะเป็นราชินีในใจของใครหลายคน ด้วยความที่ท่านนะคะมีภารกิจหนาแน่นมากในช่วงปีหลังๆที่ยังครองพระยศของพระวรชายา จนเป็นภาพจำของหลายคน ว่าท่านทรงงานหนัก โดยเฉพาะเรื่องเด็กและเยาวชน รวมทั้งในหลวงรัชกาลที่เก้า ก็ทรงเคยจัดงานแต่งงานให้นะคะ แต่ความจริงก็คือเรื่องราวทั้งหมดนั้นล้วนแต่เป็นความหลังไปเรียบร้อยแล้ว และความจริงอีกอย่างหนึ่งก็คือ พระองค์ทีทรงสนิทกับสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดามากๆตั้งแต่ทรงพระเยาว์ เพราะสมเด็จพระนางเจ้าทรงให้ความรัก ความเข้าใจและความเมตตาต่อพระองค์ทีตลอดมาค่ะ โดยครั้งแรกในงานวันคล้ายวันประสูติพระองค์ทีนะคะ ที่เราได้เห็นภาพสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา ในขณะที่ยังทรงเป็นหม่อมนะคะ เราได้เห็นว่าพระองค์ทรงประสานพระกรไว้แนบพระอุระของพระองค์ที โดยที่ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าจากภาพนี้มีสายใยแห่งความรักโยงใยอยู่อย่างชัดเจน รวมทั้งเคยมีคอมเมนต์จากทางบ้านค่ะ เคยบอกไว้ว่าสมเด็จพระนางเจ้าทรงดูแลห่วงใยพระองค์ที ในขณะที่ทรงประทับอยู่ที่เยอรมันนะคะ ทรงเคยขับรถพาพระองค์ทีไปพบแพทย์ในกลางดึกคืนหนึ่งด้วย ฉะนั้นนะคะแม้ว่าจะเคยมีการปรากฏภาพท่านผู้หญิงศรีรัตน์ในขณะที่ท่านกำลังพักผ่อนอิริยาบถอยู่ที่ร้านติ่มซำหาดใหญ่ ก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะได้กลับมาในฐานะของพระมารดา ข่าวลือนี้จึงไม่น่าจะมีความเป็นไปได้ค่ะ
ก็เหมือนการเรียนทั้งหลายเป็นการสมมติสถานการณ์ มันอยู่ที่ตัวเองที่จะต้องออกไปติดตามไปศึกษา แล้วมันอยู่ที่ตัวเอง ที่จะต้องศึกษาว่าอะไรคือถูกอะไรคือไม่ถูก ยิ่งกว่าถูกไม่ถูกคืออะไรมันจริงอะไรมันไม่จริง เพราะคนแน่จริงนี่เขา เชื่อความจริงเขาทำตามความจริง เขาไม่เชื่อข่าวลือข่าวลวง ใครพูดว่ายังไงแน่จริงความจริงชนะเสมอ เราจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ ต่อสังคมของเราก็อยู่ที่ความหนักแน่นของเรา
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ ห้า ข่าวลือจริงไม่จริง คลิปนี้มีคำตอบ